สวัสดีค่ะ จิดาภาอธิษฐานธรรมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Madame Friendship ด้วยนะคะ อยากรวยไหมคะ ถ้าอยากรวยเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ จงอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง ถ้าวันนี้คุณอยากจะรวย อยากจะรวยในแบบที่เป็นฉันเอง จงกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อย่าให้ความกลัวมันมาบดบังจิตใจ ความต้องการความรู้สึกที่แท้จริงของเรา กล้าตัดสินใจ ก้าวเดินออกนอกกรอบ เป็นอิสระในชีวิตของเราอย่างแท้จริง และลงมือทำ ที่ผ่านมาเราเจอมาหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคปัญหาเรื่องร้ายๆ คำพูดลบๆ เราเจอมาหมดแล้วค่ะ แต่เราก็ยังมีชีวิตรอดมาได้ แต่เป็นชีวิตแบบไหนล่ะ ล้มลุกคลุกคลาน ถ้าวันนี้เรายอมรับความจริง ว่าที่จริงแล้วเราต้องการชีวิตในแบบที่เราอยากจะให้เป็นแบบเนี้ยของเราจริงๆเนี่ย เราต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงและสลัดความกลัวทิ้งไป จงวางใจเชื่อใจไว้ใจในตัวเราเอง แล้วเราจะสำเร็จ ชนิดที่อะไรก็ฉุดไม่อยู่ แล้วมันจะมีความสุข มีความสุขแบบล้นเหลือเหลือเฟือเกิดขึ้นกับตัวเรา ลองทำดูนะคะ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ แต่อยู่ที่ว่าเรากล้าที่จะทำหรือเปล่า ยอมรับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนกับตัวเองไหม ถ้าอยากรวยและมีชีวิตเป็นอิสระในแบบของเราเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองซะ ไม่มีอะไรมาฉุดเราได้ ถ้าใจเรามันเรียกร้อง และลงมือทำจริงๆ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนได้เป็นในแบบที่เราเป็นตัวเราจริงๆ อย่าเป็นไปตามใคร อย่าเป็นไปตามกระแส มันไม่ได้มีความสุขหรอกค่ะ ลองดูนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Madame Friendship ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ